สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวดูบรรยากาศในป่าบ้างนะครับ มาเที่ยวเล่นครับ มาดูของ มาเที่ยวเรื่อยๆ เผื่อมีอะไรดีๆเข้ามา ดูอะไรต้นนี้สิครับ แหม มันช่างใหญ่จริงๆ แต่ให้มันอยู่ตรงนี้เถอะ ให้มันอยู่ตรงนี้เถอะนะ มาดูเถาวัลย์ครับ ดูนะครับ เถาวัลย์เนี่ย โอ้โห พันแข้ง พันขา พันหัว แต่ที่จะหา ไอ้ที่ที่ผมตัดแบบผูก มันจะผูกธรรมดา หรือจะผูกแน่น หรือจะผูกใหญ่เล็ก ขอให้มันเจอก่อนเถอะครับ ดูเยอะแยะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจอนะครับ มันไม่ใช่เจอกันง่ายๆเลย นั่นแหละที่ผมบอกว่าถ้าหาน่ะ ผมไม่หาแล้ว นอกจากว่าเดินสังเกตไปเรื่อย ดูอย่างอื่นไปเรื่อย มองซ้ายมองขวา สะดุดตาผมก็แวะดู ดูครับ เถาวัลย์ทั้งนั้น จะเจอแต่ละอันนะครับ แต่ละชิ้น มันไม่ง่ายครับ มาดูบรรยากาศเถาวัลย์ล้วนๆ ผมอยากจะถามเพื่อนๆด้วย พี่ๆด้วยนะครับ ผมสังเกตเถาวัลย์ชนิดหนึ่ง ผมไม่รู้จักชื่อ ผมไม่รู้จักด้วยครับ ชื่อไอ้พวกประเภทย่านเถาวัลย์อะไรแบบนี้ มันมีอยู่ เหมือนอะไรแล้ว เหมือนต้น ลำของต้นไม้ครับ ลำของต้นไม้แก่ เดี๋ยวผมหาก่อน แล้วผมเผื่อพี่ๆคนใดรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ขอความรู้แบ่งปันแบ่งๆกันนะครับผม <laughs> ไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ครับ เหนื่อยแล้วครับเนี่ย หอบละ นี่ก็ใกล้ค่ำนะ ตอนนี้เวลา 17:50 ชั่วโมงหนึ่งค่ำมืด วันนี้ ได้เจอ ประตูขื่อ ท่อนนะ ป่าไม่ใหญ่นะครับ ป่าบ้านๆ อ้าว ไปไหนหมดแล้ว ไอ้เถาวัลย์ ไอ้ย่านนั้น เอ้ย ป่าที่นี่ครับ เป็นป่า ดิบชื้นนะครับ ไม่มีฤดูหนาว มีสองฤดูเท่านั้น ฤดูร้อนกับฤดูฝน ฝนแปดแดดสี่ครับ มันก็จะชื้นๆ อ้าว ไปไหนหมดแล้ว เถาวัลย์ลำใหญ่ๆ ที่ผมจะถาม อ้าว ไม่เจอ ตกใจ ฮะ โอ้ โอ้ มา โอ้ สวย อ๋อไม้นี้นะครับ โอ้โห นี่ผม ประตูคือเพครับ ไม้ป่าไม่รู้จักชื่อ ใคร สนใจนะครับ ผมสามารถ เอาให้คุณได้นะครับลำต้นแค่นี้นะ ผมสามารถตัดให้คุณได้ส่งถึงที่แน่นอน ยังไงก็ ใครสนใจก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ของป่านะครับ เมื่อกี้ ต้นใหญ่เกินครับไม่ไหว เดี๋ยวผมจะหาญาติถามก่อน มันไปไหนแล้วไม่เห็นสักลำเลยนี่ โอ้ย โห ทางแหลกเป็นทางเลย น่าจะเป็นรอยหมูป่า เถาวัลย์ผูกผมอยากจะบอกนะครับ มีบางท่าน ที่ผมโพสต์ขายอยู่ในกลุ่ม เขามองว่า ผมย้อมแมว เอา เขาสามารถทำได้ จะเอากี่อันก็ได้ เดี๋ยวเขาทำให้ ผมละเหนื่อยใจนะครับ คนที่ว่าไม่เคยมาอยู่จุดนี้ ได้ดูแค่ จอโทรศัพท์ ก็คืออยากจะบอกตรงๆว่าของแบบนี้นะครับ มันพูดยากครับ ถ้าไม่เจอกับตัวเอง บางทีมันก็พื้นๆเหมือนว่าใครทำก็ได้โอ้จะเอากี่อัน ลองมาอยู่จุดนี้ดูครับลองมาหาดูว่าไอ้ที่ว่าที่คุณสามารถทำได้นะ แบบง่ายๆผูกเงื่อนธรรมดาเนี่ย ผมให้เวลาคุณเลยถ้าคุณออกไปหาให้เวลาวันหนึ่งเต็มๆ คุณเข้าป่าไปแล้วก็หา ออกจากบ้านก้าวออกไป ตั้งจิตว่าจะไปหาเถาวัลย์ผูก ให้ได้อันหนึ่ง และคุณก็ออกไป ผมกล้าพนันนะครับ ผมกล้าพนัน ว่าวันนั้นทั้งวันคุณจะไม่เจอ อะไรที่คุณต้องการ ผมกล้าพนันและกล้ารับรอง คุณไม่เชื่อ คุณก็ลองดูได้ แล้วก็ จะท้าพนันผมจะรับพนันก็ได้นะครับ คอมเมนต์มา แต่ผมไม่ค่อยมีตังค์ครับ เบาๆได้ หนักๆไม่มีนะครับ นี่เจอแล้ว เถาวัลย์ที่ผมจะบอกจะถามนะครับผม นี่ ท่อนนี้ครับ มันมีชื่อว่าอะไรครับผม สีแบบนี้ ดูขลัง ดูแข็ง ดูเถาวัลย์ล้วนๆ ไม่มีอะไรเจือปน อยากจะเจอครับ อยากจะเจอ ถ้าเจอนั่นคือรายได้ผม ได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นี่ครับ นี่มีชื่อหรือเปล่าครับ มีชื่อแน่แต่ว่าผมไม่รู้จัก ใครรู้จักก็แนะนำผมด้วยนะครับ โอ้ พอประมาณนะครับผม ผมต้อง ขอตัว มืดแล้ว โอ้ ช่องประตูคือผีนะครับ ช่องประตูผีที่เป็นได้มาจากเถาวัลย์ที่เป็นเถาวัลย์ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ ก็ไม่ใช่มีทั่วไป มันไม่ใช่หาได้กันทั่วไป ไม่ใช่จะเจอนะง่ายๆ ต้องบังเอิญ ผมบอกว่าต้องบังเอิญ วันนี้ ได้ประตูมาเท่าโคนขาได้ นี่เป็นเถาวัลย์นะครับ เป็นช่องประตูขื่อผีนี่คืออะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่รากไม้ รากต้นไม้ ที่เป็นช่อง เขาเรียกประตูผีทั้งหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวว่างๆ ผมมาเอา วันนี้ไม่ไหวแล้ว นี่ก็สวย ศิลปะครับ ดูเป็นแนวศิลปะนะครับ ประดับบ้านได้ ไว้ประดับบ้านได้ครับ มันจะม้วนๆ แบบนี้ ผูกมันไม่ค่อยผูก มันไม่ผูกครับ มันจะกลมๆ มันก็ไม่ผูกครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่เนี่ยจะมาถามว่านี่ ย่านนี้ ไอ้ตัวนี้นี่ มีชื่อหรือเปล่า สงสัยมานานแล้ว พันพราน พี่ๆ พันพรานคนไหนรู้จักก็ช่วยบอกผมด้วยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าบอกกัน ผมก็หาความรู้ไปเรื่อยครับ อีกเยอะอีกมากมายที่ผมยังโง่ หลายหลายอย่าง ท่านที่รู้ก็แนะนำคนที่ไม่รู้อย่างผมได้ครับ ผมรับฟังความคิดเห็นทุกท่านนะครับ ขอแบบมีเหตุผลนะครับผม ขอเหตุผลแล้วกัน ไม่เอาด้วยอารมณ์ ผมไม่ชอบใช้อารมณ์ครับ เอ้า ไปไหนละ เอ้า มันตาย เอ้า กระเด็น โอ้ โอ้ มันแห้ง มันตาย นี่แบบนี้นะครับ ดูนี่ครับ มันไม่ใช่มีทั่วไปนะครับ มันไม่ได้มีเยอะ อย่างที่บางคน <laughs> มาบอก แถมจะทำอีกต่างหาก บอกว่าจะทำให้ จะเอากี่ชิ้น โอ้โห ผมหัวร้อนเลย <laughs> ไอเรานี่เดินจน ลากขาลาก ลากพลาเดินแล้ว ได้อันเดียวชิ้นเท่านิ้วก้อยเล็ก กว่าไม้ขีด ผมก็เอาครับ ถึงจะผูก แบบไหนผมก็เอาครับผม ของแท้แน่นอนได้นะครับ ของแท้แน่นอนถึงจะธรรมดาก็ของแท้ครับ ที่มันเกิดเอง ผูกเองพันเอง ธรรมชาติเลยนะครับ ลอง ทำดูครับทำไม่ได้ คุณจะเอาเถาวัลย์มาผูกให้เหมือนกับที่ เป็นเองตามธรรมชาตินะครับ มันไม่เหมือนกันครับ มันต้องมีตำหนิ ถ้าคนทำมันต้องมีตำหนิ ดูออก รอยหักรอย ม้วนรอยแตก มันต้องมีแตกครับ มันต้องมีหัก มันต้องมีรอยครูด ถ้าเกิดจากธรรมชาติเนี่ย มันจะเนียนครับ มันไม่มีรอยที่ว่า ขัดตา มันจะมีแตกก็แตกธรรมชาตินะครับ แตกธรรมชาติก็คือ ก็ยังไงแตกธรรมชาติผมก็งงกัน มันก็มีไอ้ที่แตกครับ แตกมันก็มีแต่ว่ามันจะประสาน เหมือนเดิม เนียน กริบ มืดแล้ว อันนี้ก็ พอประมาณนานละ17 นาทีโอ้ ลงคลิปยาวเป็นครั้งแรกครับ ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับ ขอความรู้พี่ๆ เพื่อนๆน้าๆ คุณปู่คุณย่าคุณอาคุณยาย ที่มี อะไรแนะนำเด็ดๆเรื่องของป่า ก็แนะนำได้นะครับ บอกกันได้ ผมก็แค่เด็กอ่อนหัดครับ เด็กหัดคลาน ต้องการเวลาอีกเยอะครับ เพื่อจะให้แข็งแรงก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ ก็พอสมควรครับ ขอบคุณที่รับชม นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ